ตัวแทนชาวบ้านร้องทุกข์ ประธานกรรมาธิการปกครองสมาชิกวุฒิสภา ก่อนนำเสนอรัฐมนตรีอนุทินมท.1 เร่ง ตรวจสอบข้าราชการ และผู้ใหญ่บ้าน สูงเม่นเหนืออำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย หลังชาวบ้านพากันลงชื่อเกินกึ่งหนึ่งและร้องเรียนทุจริตหลังดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านมาเกิน15 ปีด้านนายอำเภอ ก็ลงพบปะชาวบ้านแต่ยังไม่ตั้งกรรมการสอบสวนผู้กระทำความผิดทั้ง DSI รัฐสภาและสำนักกระทรวงมหาดไทยผ่านปลัดมหาดไทย เร่งตรวจสอบเพื่อดำเนินการกับผู้ใหญ่บ้านอย่างเร่งด่วน
นะครับให้ทางปลัดกระทรวงมหาดไทยตรวจสอบเรื่องของผู้ร้องนะครับเป็นเรื่องลับที่มท.0101
มท.0101
/422
/422
ลงวันที่3ตุลาคม 2566
ลงวันที่3ตุลาคม 2566ครับผม
ครับเรียนปลัดกระทรวงมหาดไทย
เรียนปลัดกระทรวงมหาดไทยรับทราบครับ
ครับวงเล็บนะครับสำนักตรวจราชการ
สำนักตรวจราชการครับผม
และเรื่องราวร้องทุกข์
และเรื่องราวร้องทุกข์ครับผม
สำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทย
สำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทยครับ
ครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ02
02
221
221
ครับ
ครับผม
ติดตามเรื่องได้เลยนะครับ
ได้เลยครับ